คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคน ดูเหมือนไม่มีอะไรทำลายได้ ในขณะที่คนอื่นเสียศูนย์เมื่อเจอความกดดันเพียงเล็กน้อย ความแตกต่างไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากความแข็งแกร่งทางจิตใจที่ได้รับการฝึกฝน วันนี้ คุณจะได้เรียนรู้ 7 วิธีที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของคุณให้แข็งแกร่ง พร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย 1. เปลี่ยนมุมมองต่อความยากลำบาก จิตใจของคุณเปรียบเสมือนกล้ามเนื้อ หากคุณไม่ท้าทายมัน มันจะอ่อนแอ ความยากลำบากไม่ใช่ศัตรูของคุณ แต่เป็นครูของคุณ เป็นโอกาสที่จะเติบโต แทนที่จะมองความท้าทายว่าเป็นสิ่งที่จะทำลายคุณ จงมองว่ามันคือสิ่งที่จะหล่อหลอมคุณ เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมอง ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ข้อจำกัดส่วนใหญ่ของคุณอยู่ในหัวคุณเท่านั้น 2. ตัดสิ่งที่ทำให้คุณอ่อนแอออกไป อย่าเสียเวลากับการบ่น การบ่นไม่ได้แก้ไขอะไร มันเพียงแค่ตอกย้ำปัญหา จงแก้ไขหรือยอมรับและก้าวต่อไป อย่าแสวงหาความสบายตลอดเวลา ความสบายคือศัตรูของการเติบโต ความแข็งแกร่งเกิดจากการเผชิญกับความไม่สบาย หยุดหาข้อแก้ตัวทันที ข้อแก้ตัวคือโซ่ที่ล่ามคุณไว้กับความล้มเหลว คุณมีทางเลือกเสมอที่จะทำสิ่งที่ดีกว่า 3. สร้างวินัยในการเผชิญความไม่สบาย เริ่มต้นวันด้วยการท้าทายตัวเอง อาบน้ำเย็นในตอนเช้า นี่ไม่ใช่เพียงแค่การทำให้ร่างกายตื่นตัว แต่เป็นการฝึกจิตใจให้ยอมรับความไม่สบาย ทำสิ่งที่ยากอย่างน้อยวันละหนึ่งอย่าง อาจเป็นการตื่นเช้าขึ้น การอ่านหนังสือ การออกกำลังกายหนักขึ้น หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ การท้าทายตัวเองทุกวัน จะสร้างความแข็งแกร่งทีละเล็กทีละน้อย เช่นเดียวกับการสร้างกล้ามเนื้อ 4. เรียนรู้การควบคุมอารมณ์ คนที่แข็งแกร่งไม่ใช่คนที่ไม่มีอารมณ์ แต่เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ เมื่อรู้สึกโกรธ เครียด หรือกลัว จงหยุด หายใจลึกๆ นับถึง 5 แล้วค่อยตอบสนอง อารมณ์เหมือนคลื่น มันมาและไป แต่คุณเป็นเรือที่ควบคุมทิศทางของตัวเอง ไม่ใช่ใบไม้ที่ลอยไปตามกระแสน้ำ การฝึกสติ การรู้เท่าทันความคิดและความรู้สึกของตัวเอง จะช่วยให้คุณตอบสนองด้วยสติปัญญา ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ 5. มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นก้าวหนึ่งในการเดินทาง เป็นครูที่ดีที่สุดของคุณ คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ และเรียนรู้จากความผิดพลาด หากคุณล้มเหลวเมื่อเร็วๆนี้ จงยินดี นั่นแปลว่าคุณกำลังพยายาม คุณกำลังเติบโต ความล้มเหลวที่แท้จริงมีเพียงอย่างเดียวคือการยอมแพ้ 6. พัฒนาทัศนคติที่ไม่สั่นคลอน ชีวิตคือ 10%ของสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ และ 90%คือวิธีที่คุณตอบสนอง เมื่อเจอสถานการณ์ยากลำบาก อย่าถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่ถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง จงยอมรับว่า ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความทุกข์ทรมานเป็นทางเลือก เมื่อคุณเลิกต่อต้านความเป็นจริง และเริ่มเผชิญหน้ากับมัน คุณจะพบความสงบและพลัง พัฒนาความเชื่อว่า ไม่มีอะไรสามารถทำลายฉันได้ เพราะคุณแข็งแกร่งกว่าที่คิด คุณผ่านมาได้มากกว่าที่คุณตระหนัก 7. สร้างวินัยเหนือแรงจูงใจ แรงจูงใจเป็นเพียงความรู้สึก มันมาและไป แต่วินัยคือสิ่งที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมาย ลืมความรู้สึกไปซะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกอยากออกกำลังกาย คุณแค่ทำมัน ไม่จำเป็นต้องรู้สึกอยากทำงาน คุณแค่ทำมัน อย่ารอช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ มีแต่ช่วงเวลานี้ เริ่มต้นตอนนี้ สร้างระบบในชีวิต ไม่ใช่แค่เป้าหมาย ระบบคือสิ่งที่คุณทำทุกวัน ผลลัพธ์คือผลของระบบนั้น การกระทำเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ คุณจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในวันเดียว แต่จะประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน1 ปี ทั้ง 7 วิธีนี้ไม่มีความหมาย หากคุณไม่นำไปปฏิบัติ วันนี้ คุณมีทางเลือก คุณจะยังคงเป็นคนเดิม หรือจะเริ่มพัฒนาจิตใจที่แข็งแกร่ง ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณตลอดไป อนาคตของคุณกำลังรออยู่ จงเลือกอย่างชาญฉลาด จงแข็งแกร่ง ผลักดันต่อไป และคุณจะเป็นคนที่คนอื่นมองด้วยความเคารพ